สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมครกกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ สูตรนะคะมีความหวานมันแล้วก็เค็มเล็กน้อยค่ะ อร่อยมากๆเลย วิธีการทำก็ง่ายมากค่ะ ใครที่คิดว่าขนมครกทำยาก มาดูวิธีนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้ส่วนผสมทุกอย่างผสมเข้าด้วยกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า ห้าสิบ กรัม แป้งสาลีเอนกประสงค์ แปด กรัม ข้าวสวยนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิหุงสุก สามสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำปูนใส ยี่สิบห้า กรัม น้ำเปล่านะคะ ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งในสอง ช้อนชาค่ะ พอเราผสมส่วนผสมต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ แล้วก็นำไปปั่นรวมกันเลยค่ะ หรือใครอยากจะผสมแป้งที่หลังได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องปั่นในส่วนของข้าวสวยค่ะ กับพวกกะทิเนี่ยให้เขาเข้ากัน แล้วก็ข้าวสวยเนี่ยละเอียดนะคะ นี่นะคะ เราจะปั่นจนกระทั่งละเอียดเลยค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่ปั่นแล้วค่ะ เราก็นำมาพักทิ้งไว้ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วตัวน้ำกะทิของเราเนี่ย น้ำขนมครกของเราเนี่ยจะมีความข้นขึ้นค่ะ นั้นนะคะจะมาทำในส่วนของกะทิที่ไว้ราดหน้าค่ะ เขาก็จะมีความเค็มหวานเล็กน้อยค่ะ ก็จะต้องใช้เป็นหัวกะทินะคะ ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม แป้งมัน หนึ่งในสองช้อนชา แป้งข้าวเจ้า หนึ่งในสองช้อนชา น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นมาเตรียมในส่วนของเตานะคะ วันนี้ใช้เป็นเตาเทริยากิ เขาก็จะมีความเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ จะชิ้นเล็กมากกว่าขนมครกที่ขายที่บ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีเตาขนมครกก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ หรือใครไม่มีก็สามารถทำใส่กระทะได้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะทาน้ำมันให้ทั่วตัวพิมพ์ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำการหยอดตัวที่เราเตรียมที่ผสมข้าวสวยนะคะ ตัวฐานลงไป สามในสี่ของ เอ่อ ความสูงค่ะ เพื่อที่จะไว้เผื่อเวลาเราหยอดกะทิข้างบนอีกหนึ่งรอบค่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็หยอดในส่วนของหัวกะทิลงไปค่ะ เราก็หยอดให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าใครชอบความมันความเค็มก็สามารถหยอดปริมาณที่เยอะขึ้นได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็รอจนกระทั่งสุกนะคะ ซึ่งเราจะเช็คความสุกโดยดูความเกรียมข้างใต้ของตัวขนมครกค่ะ ส่วนของหน้าขนมนะคะ จะเป็นเผือก จะเป็นต้นหอม หรือว่าเป็นข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆสามารถโรยได้ตามชอบใจเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถตักขึ้นวาง เอ่อ ทีละ ทีละฝาหรือว่านำมาประกบกันก็ได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะเราใช้เตาเป็นเตาเล็ก ก็แนะนำให้ประกบกันทานก็จะพอดีคำค่ะขนมครกนะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แค่ปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำมาหยอดเราก็จะได้ขนมครกทานเองที่บ้านแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะนะคะ เราก็จะได้ขนมครกร้อนๆ หวานมันเค็มอร่อยนะคะ ทานได้ที่บ้านแล้วค่ะ ก็ใส่ไส้ตามเราชอบใจเลย ทำง่ายมากๆ ทานร้อนๆอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ